สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง OnePong นะครับ อัปเดตกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังอยู่พลังอันดับ 1 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กาโร่เราเนี่ยก็พลังแตะ 50 ล้านแล้วนะครับ ทิ้งทวนก่อนที่จะได้ลาก่อนกาโร่นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าใน episode หน้านะผมน่าจะต้องถึงเวลาย่อยกาโร่แล้วแหละทำนองนั้นนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยตัว speed เนี่ยพอผมลงคลิปที่เราวิศวกรย้อนกลับไปใช่ไหมครับ ก็มีคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะ หลายๆเสียงบอกเหมือนกัน ว่าถ้าผมได้รองเท้า 20 เนี่ยผมน่าจะ speed แซงเขาคุยได้ แต่แบบ คือตอนนี้ผมแบบหมดจนหนทางมากนะครับ คือก่อนผมเพิ่งได้ตัวเพชรสีสันเนี่ย ตอนนี้ 29 แล้วใกล้จะ 30 ผมว่าเดี๋ยวผมจะคงจะละทิ้ง speed ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอถึงอันนี้ถึง 31 ใช่ไหมครับ ถ้า option เดิมเนี่ย ถ้าเราเล่นแบบเดิมเนี่ย เราจะแลกรองเท้า แต่แบบผมไม่ไหวกับรองเท้าแล้ว แม่งเกินมาหลายคู่แล้ว ผมจะแลก flash drive มานะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำ status ตัวเจนอสให้มันสุด เพราะก่อนหน้านี้เราทำการ์ด buff ไปนะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งก็คือ ผมก็นั่งคิดไปคิดมาเว้ย ตัวนี้ 38 มันเยอะใช่ แต่ถ้าตอนเจนอสมาเนี่ย ไม่ว่าผมจะมี 38 37 39 มันก็ไม่มีผลเลยนะครับ ถ้าผม speed แพ้คุณเขาคุย ฉะนั้นวิธีเดียวที่จะมีผลก็คือผมต้องเร็วกว่า ถ้าไม่เร็วกว่าก็เล่นทางอื่นเลย ผมก็เลยคิดว่าเราคงจะไม่แตะ speed หมายถึงว่าผมจะลองรีดูก่อน ถ้าเกมมันเป็นใจส่ง speed มาสัก 45 มาอะไรเงี้ย ซึ่งคงเป็นไปได้ยากมาก แต่ก็เผื่อไว้หน่อย ถ้าเกมมันส่งมาขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ย เราก็พิจารณาดูในการกลับไปเล่น speed เดี๋ยวไป test speed แต่ถ้ามันออกน้อยกว่านั้นเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเราจะอะไรยังไง แล้วก็เผื่อเราจะได้รีค่าโจมตีเนาะ เพราะว่าตัวละครจีนอสครับ ผมอ่าน skill แล้ว ตอนนี้มันเข้ามาในเกมให้เราดูแล้วนะครับ มันจะมีตรง passive ที่จะมีเรื่องของตัว damage กดดันใช่ไหมครับ ก็คือลด damage นะครับ เพิ่มพลังโจมตีสูงกว่าผู้โจมตี แล้วก็เพิ่ม damage 30% เมื่อพลังโจมตีสูงกว่าเป้าหมายนะครับ ก็คือโดยรวมเนี่ยแป๊บนึงนะ เมื่อเริ่มสนามจะได้รับ 30% ลด damage กดดัน และเพิ่ม 30% damage กดดันให้กับเพื่อนร่วมทีม หมายความว่าถ้าหลายตัวละครใน ID เราเนี่ย มีค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงเนี่ย ก็ดูแล้วน่าจะได้เปรียบประมาณหนึ่ง ซึ่งถ้าผมจะคง speed ตัว 38 อันนั้นไว้อะผมต้องนั่งล็อกแล้วนั่งรี ซึ่งมันจะยากมากแล้วผมมานั่งเทียบดูเนี่ย อย่างกาโร่เราตอนนี้ 189 ใช่ไหมครับ แต่โลกคุณเขาคุย 190 เขาแสดงว่าเขาอาจจะมีรีติดพลังโจมตีมาอยู่บ้าง ผมไม่สามารถให้ตัวอื่นๆเนี่ยค่า stat โจมตีน้อยกว่ากาโร่ได้ มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าตอนเขามีจีนอสเนี่ย จีนอสเขาก็พลังโจมตีก็น่าจะสูงเหมือนกัน ฉะนั้นเราปล่อยให้ตรงนี้น้อยกว่าไม่ได้นะครับ ก็จะมีรีแล้วมี status โจมตีติดมา ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะด้วยเพราะว่าเขาเป็นกรอบโจมตีด้วยตอนนี้เนาะ มันเลยเราเลยดูตามเขานิดนึง แต่กันไว้ดีกว่าแก้ ยังไงล่ะผมก็ต้องรีหา status สีแดงอื่นที่มันใช้งานได้ เพราะตอนนี้ speed 38 ไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่ายังไงเราก็ตามเขา และรองเท้า 20 ผมไม่รู้จะได้ชาติไหนเพราะเหอะเนี่ยเราไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ 777 แล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยมั้งเซิร์ฟได้ซ้ำฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองรีดู เพราะว่าตอนนี้ผมสะสมตัวรีเนี่ยมาเยอะมาก ตั้ง 4,100 นะครับ คือถ้ามันสวยๆมากเนี่ย เราอาจจะเกือบแตะเลเวล9ได้เลย ซึ่งเลเวล9ไม่ได้มีปลดอะไรเพิ่มนะครับ แต่ที่เพิ่มมาก็คือตัวเปอร์เซ็นต์ในการออกค่าสีแดง แต่เรามีโอกาสรีตั้ง 400 กว่ารอบเลยนะเว้ย มันจะไม่มาจริงๆหรอ แล้วก็ 400 เนี่ย ถ้าเรารีจน 400 หมดเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ตรงนี้อีกนิดหน่อย แล้วก็เราอาจจะจบที่ 4,000 อ๋อไม่ดิ เรา 400 เนี่ย 400 3,600 เราจบอันนี้ได้ แต่ยังคงยังไม่ถึงอันสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นมาถึงเวลาสละความเร็ว 38 จริงๆก็เสียดาย แต่คือณตอนนี้เนี่ยด้วยคอเกโลเกโลเนี่ย ถ้าไม่ใช่เขาคุยเนี่ย คนอื่นมันงัดผมไม่ลงอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยพอตอนนี้เรางัดกับคุณเขาคุยคนเดียวเนี่ย ไอ้ตรงนี้ไม่มีประโยชน์เลย 38 ตอนนี้เขายังไงก็เปิดทีหลังนะครับ มา ทำใจยากนะ let's go มาครับ ผมจะรีเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้กาโร่ผมพลัง 50 ล้านเนี่ย นั่นคือพลังน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าสมมุติถ้าผมแบบได้รีค่าที่เป็นค่า status สีแดงที่เกี่ยวกับเลือดมาอะไรเงี้ย กาโร่ผมก็น่าจะ base ดีไปกว่านี้อีก เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะสมมติถ้าเดี๋ยวรอมันได้ตัวสีแดงๆแล้วกันนะครับ เนี่ยสมมติอะตอนเนี้ย HP 190,000ใช่ไหมครับ กาโร่ผมเนี่ยดีไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดีไป 50.3 นะ ก็ดีขึ้นมานิดหน่อยอะไรประมาณนั้น แต่ก็คือตรงนี้มันมีผลต่อพลังอยู่นะครับ นะ ผมจะรีเรื่อยๆจนได้ค่าสีแดงอะไรก็ตามแล้วเราจะพิจารณาดูว่าเราจะอยู่ที่ค่านั้นหรือลุยต่อ ผมไม่ได้ใจที่ล็อกว่าต้องเป็นตัวความเร็วเท่านั้น แต่ออกสีแดงอื่นๆ เราจะดูเป็นเคส by เคสไป ว่าเราได้ค่าสีแดงอะไรที่จะไปต่อหรือยังไงเอาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มาครับ ต้องขอค่าสีแดงก่อนนะครับ เป็น base นะ คือไหนๆเรารีไอตัว 38 ออกมาแล้วเนี่ย ผมว่า status ที่เราจะหยุดใช้งานเนี่ยก็ต้องเป็นสีแดงเป็นอย่างต่ำนะครับสำหรับผมนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ พลังก็บวกไป แต่ก็ไม่เราไม่ได้แคร์อะไรมาโอ้โห อัตราต้านคีเพิ่มมาเยอะนะครับ เนี่ยอัตราต้านคีเนี่ยตัวนี้จะเพิ่มพลังมาเยอะนะครับ อย่างลูกพี่กาโร่เราก็พลัง 50.8 เลย ขึ้นมาตั้ง 500,000 จากเมื่อกี้นะครับ แค่การรีในส่วนนั้น แต่เราไม่ได้ต้องการต้านคีนะครับ นี่เพราะว่าตัวจีนอสอะครับ มันจะมีโอกาส 45% ที่จะทะลุทะลวง ลด damage ที่ไม่ติดคีฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่อะไรมาก มันมีโอกาสโดนทะลวงอยู่ดี แต่ถ้าสมมติเราได้แบบอัตราทำลายหรือป้องกันพิเศษอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยก็น่าสนใจนะครับ ขอดูก่อน เอาให้มันออกสีแดงก่อน แล้วเป็นสีแดงอะไรเนี่ย เราค่อยวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อัตราทำลายนะครับ ไปครับ ลุย แล้วก่อนหน้านี้กระบองเราก็เล่นแบบที่ status แทบจะไม่มีเลยนะครับ ที่เราไปสู้กับคุณเขาคุยเนี่ย ฉะนั้นถ้าเราสมมติได้แบบแดงแบบสัก 90% เอง เอ้ยมันก็น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วผมยังไม่เคยเห็น 90% สักครั้งเลยมั้ง อาจจะเคยเห็นแล้วแหละ มันรีเยอะแต่ลืมนะครับ แต่ขอแบบเดี๋ยวเราจะพอไปที่ 90% สักครั้งนึงนะ ถ้าเราแตะ 90 นะครับ ถ้าเราแตะ90นะครับไอ้ตัวนี้ทางขวานี่ปลดตอนเลเวล11เหรอโอเคโอ้ไกลเกินนะครับ คงไป777ก่อนนะครับผลต้านทานไม่ได้ใช้อุ้ย ไอ้ตัวนี้เพิ่มพลังเยอะเพราะมันเป็นม่วง1ส้ม1กาโร่เราน่าจะพุ่งไป51เลยซะด้วยซ้ำ 50.9 แต่ไม่ได้ใช้นะครับ2 status นี้ รีต่อครับตอนนี้รีไปแล้วประมาณ70รอบครับ เป้าเราเป็นสีแดงอยู่แล้ว นี่ตอนนี้ rate การออกสีแดงของเรานี่อยู่ที่ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนั่น อยู่ที่ 0.3% นะครับ 0.3% ตามหลักคือ100ครั้งออกสัก3ครั้งที่เราเห็นใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเรากดไปแล้วมัน40แล้วมันไม่ออกเลยคือเกลือนะครับเพราะว่าถ้า100ต่อ3เนี่ยก็ประมาณ330ครั้งออกทีหนึ่งตอนนี้มัน400แล้วยังไม่เห็นสีแดงเลยสักครั้งตอนนี้อยู่ในโซนที่เราเกลืออยู่นะครับเราเกลือนะครับ ขอ ไหนๆถ้าเกลือขนาดนี้ออกแบบอยากเห็นแบบ speed แบบตันๆไปเลยอ่ะสักครั้งนึงโชว์50ให้เขาดูหน่อย แต่50มันยากเนาะ50มันยากนะครับ แต่ผมต้องดูสังเกตก่อนไม่แน่ใจว่าสีแดงอ่ะมันสตาร์ทที่กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้สีส้มมัน 61.8 ใช่ไหม สีแดงมันสตาร์ทที่70แน่เลยผมว่านะครับ รีต่อครับรีต่อ แต่ถ้าได้โจมตีสีแดงเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะที่เราจะหยุดที่ตรงนั้นนะครับ นี่ น่าจะ70ไหมเนี่ยตอนนี้คือยังไม่ได้สีแดงมาเลยสักอันนี้คือเกลือหนักมากนะครับตามหลักบัญญัติยาเนี่ยมันต้องออกแล้วสักอันนึงนะครับสัก2อันแล้วมั้งโซนเนี้ยแต่ตอนนี้0นะครับ0แซดเลย นี่อัตรา critical 61การไม่ ulti ไม่เอาครับ ว่าสีแดงมันเหมือนจะตัดที่ 70% จริงว่ะ อันนี้ผลแม่นยำไม่เอาครับ เกราะไม่เอาครับ ปึ๊บปึ๊บ อย่าไปครับสีแดงโชว์ให้เขาดูหน่อย ไม่มาจริงเว้ย ยากเนาะ โคตรยากเลย ไอ้ยา ไอ้ยาอย่าไม่มาครับ โอ้ยอันนี้ ก็ยังไม่ถึงสีแดงไม่ออกจริงนะเนี่ยตามหลักมันน่าจะออกสัก3อันแล้วมั้ยตอนนี้ยังไม่มาเลยสักอันนะครับเกลือเกิน เฮ้ยหรือผมคำนวณผิดวะเดี๋ยวก่อนนะ 0.3 นี่ว่าไม่ใช่ 3% 0.3 คือต้อง 3,000 ครั้งจะออกครั้งหนึ่งเอาแสดงว่าก่อนนี้เราไม่เกลือถูกต้องแล้วที่มันไม่ออกผมเข้าใจผิดขออภัยด้วยครับ ยากเลย <laughs> เห็นตัวเลขแล้วสยองแล้วว่ะ 0.3 เหรอ ยากชีพหายเลย อัตรา damage ไม่เอาเว้ยเราขอต่ำๆที่สีแดงครับคลิปนี้ ตามชื่อปกเลยจริงๆผมจะได้สัก45นะครับลุ้นความเร็ว45นะครับอุ้ยโอ้จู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 โอ้โห 70% เกินมานิดหน่อยเองว่ะ 21.1 นะครับถ้าสมมติตีเป็น base stat อย่างกาโร่เราก็เป็นพลังโจมตี 1.938 เพิ่มประมาณ 3-4 หมื่นไหม ผมว่า เราเหลือตัวรีเยอะและเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก70เองถ้ามันโจมตีสัก90เดี๋ยวผมหยุดเลยแต่ตอนนี้มันยังน้อยไปหน่อยผมว่า ขอรีหน่อยตัวรีเราเยอะนะครับมาแล้วครับสีแดงแรกชื่นใจแล้วมาเป็นกำลังใจให้เรา ก็หมดไปเท่าไหร่ประมาณ 1,500 1,600 ไหมเมื่อกี้ได้มาอันหนึ่งนะครับ ยาวไปครับลูกพี่ ชึบ ไม่มาจริงนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับ สีแดงสีแดงเราไม่ต้องเน้นเรื่องแล้วไงตอนนี้คือเรื่องก็สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่แบบว่าพลังโจมตีก็ดูจะสำคัญกว่านะครับ ฉะนั้นสีแดงก็ขอเป็นความเร็วไม่ก็โจมตีไปเลยขอสัก 85% 90 ไปเลยก็ได้ลูกพี่ผมไอ้แบบเมื่อกี้บวกพลังเยอะนะตั้ง3.9 ล้านนะครับ นี่ ผมอยากจะรู้หน่อยว่าจากตรงนี้เราจะได้พลังเยอะสุดเท่าไหร่นะครับอย่างเมื่อกี้ที่เราเจอคือ3.9 ล้านนะเอาแบบกดแล้วเจอเลยไม่ใช่แบบมานั่งรีทีละแถวอะไรประมาณนั้น โอ้มีน้อยสุดตั้งแค่ 50,000 เองเหรอ <laughs> เอ้ย มี 900,000 800,000 ไอ้ 50,000 นั้นมันน้อยจริงนะ นี่ เมื่อกี้เหมือนมี3 ล้านหลุดมาใช่ไหมเราต้องการสีแดงนะครับ แต่ถ้าไม่ได้แล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมเนาะความเร็ว25ไม่เอาไม่เอา จัดมาจัดมาลูกพี่จัดมาครับ ขอแบบ45เป็นบุญตา50ก็ได้50นี่คือแบบกราบเลย50เป็นบุญตานี่คือแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรกับมันแล้ว แต่50นี้โอ้โหผมยังไม่เคยเห็น50เลยนะครับเต็มที่ที่ผมเห็นก็40อ่ะ อุ้ย อันนี้บวกพลังเยอะนะครับ3.4 ล้าน ไปต่อครับ อันนี้เอ๊ะความเร็ว29ไม่เอาครับไม่เอา ต่อครับ ตอนนี้เหลือ นี่โอ้ยได้อัตรา damage มา กี่เปอร์เซ็นต์มานั่น77นะครับอัตรา damage เราไม่น่าจะได้ใช้นะครับขออนุญาตข้ามแต่บวกพลังเยอะนะเมื่อกี้อัตรา damage แถวเดียวแล้วก็แถวอื่นกากๆเนี่ยลากไปถึง2.9 ล้านเลยนะครับ นี่ ต่อครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะเกือบขึ้นเลเวล9นะครับ โอ้ยป้องกันพิเศษไม่เอาครับลุยต่อครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอัตราลด damage ไม่ได้ใช้นะครับ2.9 ล้านพลังก็เยอะเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ เราได้แรงมาได้4อันไหมถึงไหม4หรือ3วะแถวๆนี้นะครับ พอจะถี่ก็ถี่เลยนะไอ้ก่อนหน้านี้ตอนกดแรกๆเยอะๆไม่มาเลย โอ้ย74ยังน้อยไปหน่อยนะครับยังน้อยไปหน่อยนะครับ มาโอ้ยอันนี้กรอบไม่เอาเขาไม่เอา แล้วก็ต่อครับ ให้ยะ อย่าไปอย่าไปอุ้ยอัตรา critical ไม่เอาไม่เอาครับ แล้วก็โจมตีไม่เอาครับ ตึ๊บ โอ้โหเนี่ยเมื่อกี้พลัง 80,000 เองแบบน้อยมากเลยแต่ยังมีไอโลต่ำสุดก็ 50,000 อันนั้นอยู่นะ นี่ตอนนี้ 250,000โอ้ตอนนี้เหลือ 1,400 แล้วครับได้ประมาณ140รอบ ผลแม่นยำยังไม่ใช่ ปึ๊บปึ๊บอุ้ย7โอ้อันนี้เป็นโจมตีเป็นค่าเลยเหรอ 50,000 มันก็น่าจะเพิ่มเยอะกว่าเมื่อกี้ไหมครับก่อนหน้านี้มันบวกเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่เท่าไหร่ เออว่ะพอเป็นค่าเนี่ยดูจะเยอะกว่าไหมอาจจะเพราะว่าเราเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้ว base มันยังไม่ได้เยอะมากและนี่เพิ่มพลังมาถึงตั้ง 3,800,000 เพราะว่ามันมีต้าน damage ulti ผมก็ยังยืนยันอ่ะเราอยากได้สัก85นะถ้าเป็นค่าโจมตีอะครับ ต้องโลภหน่อยนะต้องโลภหน่อย ตัวนี้เราเยอะไงนะครับอุ้ย35เนี่ย 70% มันยังสีส้มอยู่นะแสดงว่าต้อง70ขึ้นไปแน่เลย70เป๊ะนี่มันคงแบบให้เป็นสีส้มอยู่นะครับ ต่อครับ แล้วแต่ยังไม่ออกความเร็วสีแดงนะมันยากนะครับ สีแดงทีเรื่องมาลุ้นอีกว่าเป็น stack อะไร ลุ้นในลุ้น <laughs> อย่าต่อครับไปต่อครับลูกพี่ ชำนาญหลบหลีกครับข้ามไปก่อน ผลแม่นยำโจมตี ต่อครับ ตอนนี้สีเขียวล้วนๆเลยครับโอ้ยอัตรา critical นะครับ สีแดง ยังไม่มาแฮะ สีแดง สีแดง ไม่มาครับ ไปครับ ยาวไป โอ้ผลต้านทานยังไม่เอานะครับโอ้โหเฮ้ยโค้งสุดท้ายแล้วสีแดงโผล่มาให้ผมหน่อยดิ <laughs> แต่จริงๆผมก็ไม่ซีเรียสอะสีแดงก็ได้สีอะไรก็ดูก่อนว่ามันก็ต้องมีสักช็อตหนึ่งที่ออกค่า status ที่มันสวยๆหน่อย ตอนนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ทีถ้าสมมติออกม่วง3อันเนี่ยผมมันก็ได้หยิบมาเล่นแล้วนะ อัตราคี 2 1 ล้าน 8ไม่เอาไม่เอา 900,000 800,000 260,000 250,000 220,000ครับ 340,000อัตราต้าน 1,700,000 1,100,000ครับ 400,000โอ้โหใกล้จะหมดแล้วนะครับ ยาวไป 2 ล้าน 4อัตราทำลายชนะบุรีไม่เอานะครับ มาครับลูกพี่900,000 ล้าน 5ครับ ล้าน 4 700,000โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโห อัตราต้านคี83เลยอ่ะอันนี้เปอร์เซ็นต์เยอะมาก ผมกำลังนึกก่อนว่าจีนอสเนี่ยมันมีโหมันลดตั้ง มันลดเยอะอ่ะผมว่าอัตราต้านคีอาจจะยังนะ อาจจะยังนะครับ คือถ้ามันเป็น meta ที่เจนอสยังไม่มาเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากนะครับแต่คือเดี๋ยวเจนอส UR มันจะมาแล้วมันโอกาส 45% นะครับมันทะลุนะครับทะลุไอ้ลด damage ไม่ติด cri ปึ๊บปึ๊บ กรอ ยาวไปครับยาวไปครับ พลังเยอะจริงนะเมื่อกี้ต้อง3.8 ล้านถ้ามีอันอื่นติดมาเนี่ยโอ้ผมคิดสภาพถ้าแดง3แถวนี้พลังมันบวกมา10 ล้านเลยนะเนี่ยเอาเข้าจริงอ่ะ ตอนนี้ความเร็ว33มาครับ แล้วความเร็วสีแดงก็ไม่มาอีกเลยตามที่ผมเดาด้วยจริงๆนะ <laughs> ก่อนนี้มันออกไปแล้วไงมันคงไม่ออกง่ายๆให้เราบ่อยๆมันต้องมีเว้นบ้างอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้4โจมตี ตอนนี้มันใกล้หมดแล้วครับถ้ามันออกสีส้มผมต้องพิจารณาและ ตอนนี้สีส้มยังไม่มาครับอัตราต้านคี ยังนะ ยังนะ มาครับ ดูว่าผมดันไปที่เลเวล9เลยก็ได้นะครับเนี่ยเอ้ยจ้า2โหต้านไม่ยังไม่เอานะครับอันนี้ HP ยังไม่เอาครับ อันนี้ยังไม่เอาครับ หมดแล้ว โอเคครับผมมีว่าจะกดอันนี้สักอันหนึ่งอยู่ก่อน ได้45ครั้งนะครับน่าจะขึ้นเลเวล9ได้พอดี แป้งแป้ง แป้งแป้งครับ โจมตีสีแดงโจมตีสีแดงพอตอนนี้เราน้อยตัวเลือกเราไม่ค่อยมีนะถ้าออกโจมตีสีแดงก็น่าจะหยิบเลย <laughs> ปึ๊บปึ๊บ แต่ความเร็วไม่มาเลยจริงๆนะเราได้เยอะสุดมา35ใช่ไหมครับในระหว่างทางนะครับ อุ้ย HP ยังไม่เอานะครับ ผลต้านทานไม่เอาครับ แล้วก็ใกล้จะขึ้นเลเวล9แล้วนะครับเนี่ย เลเวล9มันก็จะเพิ่ม rate นะครับนี่ ตั้งแปงอู้หู ขึ้นเลเวล9มันให้แดง3เลยวะอันนี้คือโบนัสตอนขึ้นเลเวลวะเนี่ย โอ้ตัวนี้พลังเยอะมากแต่ใช้จริงมันใช้ไม่ได้ <laughs> ผลแม่นยำอ่ะอันนี้มันคือ rate เป็นเท่าไหร่อ่ะ 1.6 0.4 โอ้โหแต่ที่ใช้ไม่ได้นะครับได้แค่พลังเยอะแต่เล่นจริงอ่ะกีกี้มากเราไม่ได้เน้นพลังนะฉะนั้น ต้องรีจริงโอ้โหโอกาสยากมากที่จะออกแดง2อันแบบนี้นะครับอันนี้คือดันพลังแบบ หนักมากเนี่ยอย่างกาโร่ผมตอนนี้ก็51ล้านเลยอะครับแล้วพลังทีมอ่ะ น่าจะขึ้นไป190เลยไหมเกือบเกือบโอ้185นะแต่คือแบบพลังเยอะจริงแต่เราไม่ได้ใช้ไง เราไม่ได้ใช้นะต้องลาก่อนนะครับ2อันนี้ ทั้ง3 stack เลย อุ้ย เฮ้ยหรือว่าเขาบารมีสีแดงวะ ได้ HP ไหมผมต้องพิจารณาแล้วเพราะว่าตัวเลือกเราน้อยนะครับ ผมคิดอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยกาโร่เราเลือดถึงก็ไม่เป็นไรแต่เลือด เราพูดถึงใน meta หน้าอะไรเงี้ย meta หน้าจีนอสมีเลือดเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะครับ เพราะเราเบรกที่ตรงนี้แล้วก็ผมมีรีได้อยู่อันหนึ่ง อันนี้ใกล้จะถึงยังโอ้ไกลเลยว่ะ ผมรีได้อยู่อันหนึ่ง พลังมันลดแน่แต่ไม่เป็นไรนะได้ HP มาก็โอเคอยู่ ได้ถึกขึ้นนะครับ เอาเว้ย มาอันหนึ่งก็อันหนึ่งนะครับ1 2 3ชแวงอุ้ยอัตรา damage เหรอ ได้ใช้ป่าวะ ไม่รู้นะครับแต่รีได้อันนี้มาได้ป้องกันพิเศษมาไม่ได้โจมตีมาแต่เป็นแดง2แถวเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห แกเป็น base พลังนี่เยอะมาก 51.5 โอ้ base พลังก็มาเยอะจริงแต่ speed ก็หายไปเยอะนะครับเหลือแค่1644มาอันนี้เราน่าจะเป็นโอกาส test ครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะปลดกาโร่จากทีมเดี๋ยวเราลอง test กับคุณเขาคุยดูนะครับ นี่นะ เดี๋ยวขอดู status เราได้ HP มาใช่ไหมครับแล้วก็ตัว อะไรนะอัตรา damage แล้วก็ป้องกันพิเศษมา เราจะตึงขึ้นหรือเปล่า ลุ้นกันนะครับ มา20เพชรครับ สรุปไม่ได้ speed สีแดงนะ <laughs> โอเค ดูก่อนว่าโซนิกผมจะได้ตามเขาหรือเปล่านะอาจจะไม่ได้ตามนะครับ ไหนขอดูหน่อยดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะมีเรื่องความถึกโซนิกนี่แหละนะครับ เขาได้เปิดมาก่อนเลยนะครับโซนิกเราไม่ได้ตามนะครับ โซนิกเราก็จะโดนตัวกาลงกาโร่อะไรแรงหน่อยนะ แค่กาโร่ตัวเดียวผมว่าน่าจะไหวอยู่มั้งขอดูหน่อยว่าเกมมันพลิกขนาดนั้นเลยไหม จืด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 แล้วก็ลูกพี่กาโร่ไปครับเซิง ชแวง ติดโอ้ด้วงติดโล่แดงเลยเหรอ แล้วก็นี้คิงมานะครับ แล้วกระบองซัดมาครับ159นี้น่าจะใส่โอ้โหโซนิกผมติดแดงเร็วมากเลย แสดงว่าไอ้ damage ของโซนิกคงมีผลจริงๆหรอมั้งนะครับ โอ้แต่ถ้าจีน้อยมามันไม่ใช่แบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้วโซนิกตายกันเร็วขนาดนี้เลยเหรอแต่คือโซนิกผมจะตุยเร็วจริงนะเนี่ย ว่ะ นี่เห็นไหม ก็จะเสียตรงนั้นไปเนาะ แต่ผมคิดอยู่ว่ามันคงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมั้ง มันก็ตีตัวหลังอ่ะมันตีกระบองไม่เข้าแต่จีนอสมันอาจจะแก้ปัญหานี้แล้วรอดูตอนจีนอสมานะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็โซนิกเราไม่ได้ออกนะครับนี่เพราะมันต่างกันเยอะแล้วไงตอนนี้ โซนิกเราติดนอนเลยนะครับแล้วก็พี่คิงกลับมาชแวงชแวงแต่ปกติโซนิกผมจะอยู่ถึงประมาณ turn 4 turn 5เลยนะครับอันนี้ก็บางลงเยอะนะครับ ว่ะพอได้เปิดทีหลังนี่ไอ้ buff อันนั้นมันมีผลเยอะอยู่นะ แล้วพี่กาโร่เซิร์งไหมครับ ปิ้งปิ้ง2256ครับแล้วก็โซนิกกลับมาโอ้ยด้วงต่อยนี่โซนิกผมไม่น่ารอด โอ้รอดเฉยแต่ก็จะตุยอยู่ดีแล้วพี่คิงฮิวขึ้นมาครับแต่เรามีชุบฟินิกอยู่นะครับ แล้วแต่ฟินิกเขาก็จะตุยแล้วนะครับก็กลายเป็นฟินิกตุยไว2คนเลยเว้ย แล้วก็กระบองเซิร์งมาไม่น่าจะรอด ไม่รอดนะครับแล้วก็คิงกลับมาด้วงเขา ไม่รู้กลับมาจากด้วงหรืออะไรยังไงแล้วกระบองเราเซิร์งไป324ล้านหายเลยแล้วก็โอ้ยกาโลได้เพราะว่ามันหมดนี่ไงได้ ulti เบิลนะครับแล้วก็คิง รอบชุบเราเกิดหมดยังนะยังไม่หมดนะครับโอ้แต่เขาต่อยมาแต่ด้วงรอบเขาก็ยังเหลืออยู่นะเพราะเกียโรกลับมา แล้วก็เกียโรเราเปิดไปครับ นี่กันแรงตีไว้ก่อนคิงเรากลับมาอย่างนี้โซนิกเราได้เปิดฟรีแน่เลยแล้วก็ตีเข้ากาโร่โดนสะท้อนตุยดิโหได้ ulti ยกตี้เลยว่ะนี่ แล้วก็กาโร่เซิร์งไปครับอันนี้อาจจะแค่โชคดีเฉยๆมั้งไปตามที่จังหวะกาโร่มันได้ไงนะครับอาจจะอย่างนั้นเฉยๆแล้วก็ลูกพี่ฟินิกนะครับฟินิกเขาคีบมาคีบเข้าโซนิกไม่เป็นไรอุ้ย แล้วก็ฟินิกเราตุยแต่ฟินิกเขายังยืนอยู่ฟินิกเขา5ดาวนะครับ แต่ตอนกาโร่เราตีสวนไปอะฟินิกเขาน่าจะไปเลยชุบก็น่าจะหมดเลยนะครับ แต่กระบองเลือดเขาลดดูลดเร็วนะเพราะกาโร่เราแรงขึ้นด้วยหรือเปล่า เพราะเลือดเราเยอะขึ้นยังไงเราก็ต้องแรงขึ้นอยู่แล้วสำหรับกาโร่นะครับ แล้วกระบองเขาเซิร์งมาครับ นี่ หุยเข้าไปเยอะอยู่นะครับแล้วกระบองเราเซิร์งไป กระบองเราก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันเพราะได้เลือดมาเพิ่มนะครับกาโร่เราไม่ใช่กาโร่กิโลกิโล แล้วฟินิกเขาเกิดมาครับ ฟินิกเขาน่าจะพาร์ทหนึ่งไหมหมดแล้วนะครับเหลือ1-1กันนะครับปกติเนี่ยผมจะเคลียร์กระบองไม่ตุยเลยนะครับในศึกดวลทวยเทพคือรอบที่แล้วก็จบด้วยการเลือดเสมอมาดูกันรอบนี้เสมอหรือเปล่าแต่ปกติในศึกดวลทวยเทพเขาจะให้ กระบองอยู่แถวหน้าแต่ผมว่ากระบองอยู่ตรงหน้าเนี่ยอาจจะบางกว่าซะด้วยซ้ำเพราะโดนกระบองเราหวดได้อะไรประมาณนั้นอันนี้ก็ตีซะว่าเอสเซว่านี่คือกระบองเวอร์ชันถึกที่สุดของเขาแล้วนะว่าจะไหวเปล่าตอนนี้กระบองเรา2หลอดแล้วนะครับเขาอาจจะใกล้เข้า1หลอดไหม แล้วก็กาโร่เขาเซิร์งมาครับ buff โซนิกจะหมดยังนะ น่าจะอีก turn ไหมวะ เซิร์งมา100 ล้านเกียโรไปเลยแล้วก็ กาโร่ครับ นี่ กระบองเขาเลือดเหลือ0หลอดแล้วนะครับแล้วกระบองเขาเซิร์งมาครับ ปิงปิง เข้าไปนิดหน่อยนะครับแล้วกระบองเราเซิร์งไปครับ ปึ๊บปึ๊บ1 ล้านครับยังไงเอากาโร่ไม่ลงอยู่แล้วนะครับทั้งเราเอาเขาไม่ลงเอากาโร่เขาไม่ลงหรอก ตอนนี้3.9 ล้านครับแล้วก็ลูกพี่กาโร่เราเซิร์งไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ2.6 ล้านครับผม ไปครับเซิร์งมาครับ5 ล้านนะครับผมป้าชวง5.2 ล้านครับ ตีไป โอเคครับ1.2 ล้านครับผม แล้วกาโร่เขาเซิร์งมาครับ ชึ่งชึ่ง2.6 ล้านครับผมแล้วก็เซิร์งมาครับ แต่บองเราน่าจะเคลียร์ได้นะผมว่ามีความรู้สึกว่าเราเคลียร์ได้นะครับ เนี่ยครึ่งหลอดแล้วนะครับชำนาญ HP เนี่ยไอหลอดที่เราเข้าเหลือตอนนี้ โดนลดไปอีกนิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บนี่อีก1 ล้านครับแต่กระบองเราอึดมากนะครับกาโร่เขาเซิร์ฟมาครับ แล้วก็กาโร่เรากาโร่โอ้โหยังไม่ได้ตีโดยกระบองเขาตีมาก่อนหายไปนิดหน่อยแล้วกาโร่เราเซิร์งไหมครับ นี่แล้วก็ เซิร์งมาครับ แล้วก็กระบองเราเซิร์งไป ปึ้งปึ้ง1,300,000ครับ แล้วก็ตีมาครับ ชึ่งชึ่ง3,300,000ครับแล้วกระบองเซิร์งมาอีก800,000ครับแล้วก็กาโร่เซิร์งไปเอ้ยเมื่อไหร่ผมจะเคลียร์กระบองได้วะเนี่ยเลือดมันโอ้โหไม่น่าแต่ผมว่าน่าจะเข้าเลือดธรรมดาอยู่นะครับ น่าจะเข้าเลือดธรรมดาอยู่นะกระบองเราเซิร์งไหมครับ นี่แต่ยังไงก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวศึกดวลไฟเทพสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเจนอสแล้วนะครับเจนอสมา จึง แล้วก็อันนี้ไปครับแต่ถ้าเราแลกฉากเป็นฉากโจมตีมาเนี่ยยังไงเราก็เหนือกว่าเขานี่เขาตีมาครับ เนี่ย อ๋อมีไม่ยอเท่าศูนย์โอ้โห เท่ากันนะเสมอนะครับแต่เราเป็นคนบุกก็เลยแพ้ไปเดี๋ยวตอนรอดูตอนเจนอสมานะโอ้พลังเขา162เลยนะใกล้ใกล้เรามากนะครับประมาณนี้นะครับรีจนหมดตัวได้เป็นค่านี้นี่แหละแล้วก็เดี๋ยว ถ้าโอ้โห ผมไม่มั่นใจว่าอัตรา damage ผมควรจะเก็บไว้ไหมเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าแบบอัตรา damage มันจะเป็นขนาดนั้นได้หรอเลยตอนนี้ หรือถ้ามันไม่จำเป็นผมจะได้รีออกนะผมไม่ได้แคร์พลังอะไรเรารีออกได้เผื่อจะไปลุ้นให้มันได้โจมตีหรือป้องกันพิเศษก็ดีอยู่แล้วพี่ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ